ดโธ่ โอ้ ตกนะลูก ตกข้างหน้าโอ้ย หีแม่เอ้ยบ่เบิ่งทาง ล่าสุดพี่น้อง มีคนว่าพ้นกำลังสิมาหอนเฮาพี่น้องเอ้ย อันนี้จักกะอีหยังจุจุจิจิอยู่อันนี้ก็ดี ผู้มัดกะมัดพี่น้อง
กำลังเปลี่ยนตีน
กำลังเปลี่ยนตีน
เปลี่ยนตีน
รถไทยสองคันพี่น้อง
ได้เดี๋ยวน้ำตีนไปก่อนเปลี่ยนตีนมาไว้นะตีนมันเมินนะ โดย
ผัวยายแปรฮะกับฝืนพี่น้อง ผักตั้งแต่ผู้แหละตั้งแต่ อันนั้นผู้แหละ
เปลี่ยนตีนก็ตีนเล็กนี่มุเออแม่
กินข้าวแล้วแล้วก็ช่วงซิมีแห้งแหน่จะได้ลงมาเห็ดน้ำหมู
เล็กนะ
ไปได้ปะเถาเมื่อยไข้แหน่แล้วบ่
ได้นะ
ฮะ
ได้แล้วของเราเลยแล้ว
เด้นี่ผู้เห็ดแทนนี่เด้นี่ ผู้ใส่ว่าสั่นผู้สามหมัดไปละผู้ สามสิบหมัดแล่นละผู้ เฮาก็บ่ทันละเฮ็ดพี่น้องถ่ายคลิปจบพุ่นละจังสิเฮ็ดคันไปเฮ็ดก็สิบ่มีผู้ถ่ายคลิปให้พี่น้องฉะนั้นก็ต้องถ่ายคลิปซะก่อนถ่ายคลิปให้พี่น้องส้มซะก่อนแล้วเฮาก็จังสิไปเฮ็ดพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปก็ประมาณสิบนาที หมู่ก็คนแหละอยู่ประมาณรถสองรถ บ่ใครจักดีดิเมื่อยนะ ฮะ
เจ้าบับของมา
สาวว่าเขาคือม้านี่มาสร้างว่าแถวบ้านนี่ กองกันนี่มันบ่เหี่ยบ่
เฮ้ยว่านี่รุดออกเลย
มันต้องมีผาตั้งนั่นนี่พ่อเฒ่ามากองใส่
เออแล้วมันเก่งละเนี่ย ว่างว่างเก่งละ
เนาะ เอาผาตั้งบ่ มันสิเหี่ยอยู่บ่โอ้เหี่ยก็สร้างมันเนาะเหี่ยบ่หลายดอก
ไก่กินน้ำ
อืมไปหาไก่กินมันอยู่ใกล้เทิงอยู่ เหี่ยบ่ฮอดจอบดอก อย่าบอกเด้อว่าติ๊กน้ำบ่ได้ลงมาเนี่ย
แกงกับตีนใช่
ฮะ
ใส่ตีนเล็กขั้นเลย ไม่ได้มันมื่นมื่นตีนไม่แห้ง ไม่แห้ง
ยังยอมหับพี่น้องยอมหับกับเขาเหี่ยเลยพี่น้องเลย เหตุการณ์แบบสี่ เหตุการณ์พบผลนี่ มันก็ไม่เหี่ยแน่แต่พี่น้องเลย กองเห็น เราก็ต้องยอมหับมัน ผัวจะว่าเมื่อยเสาเขาว่าว่าบคือม้านี่ว่าซั่น ผัวยายแปร ถามว่าบ่เฒ่าเมื่อยอยู่เมื่อยแล้วว่าซั่นเมื่อยเสาเขาว่าว่าบคือม้านี่ว่าซั่น ทั้งนี้ก็หัวบ่จักแนวสิเว้า
โอ้ดีได
เออเมื่อยเสาว่าว่าบคือม้าเพราะว่า
มือนั่นเด้
ทั้งนี้ก็แล้วบ่จักแนวเว้าก็หัวควันพ่อเฒ่าซะ
มือนั่นกูก้นดินอยู่ ตอนได้แดดนะ
ฮะ เออเก็บเสร็จลูก
เมื่อยเมื่อยบังรถอีซุยอ๋อดึงแม่งนี่แม่งโดดโม่จนว่า
มีสองคนหมัดพี่น้องผัวปลาว่ากับอัน พ่อไก่ทอง หมัดพี่น้อง ช่วงนั้น เฮากับคนละสองสื่อ
เห็นรถละ
ยังบ่ทันแล้วพี่น้องถ้าพวกคนกองกันอยู่บ่
หน่วยแหละ
แนมไปผู้นู่นจุคูจะขี่
น้องไว้กินข้าวจะลืมกินน้ำฟังไว้
อันติ๊กน้ำติ๊กน้ำอยู่เทิงหูบ่นี่
ผมแน่อยู่ในว่างน่ะเด้ตัวติ๊กแดงอยู่ว่างลุ่มนี่พ่อเว้นว่างลุ่ม
มีน้ำอยู่บ่
โดย
โอ้ยข้าหน้านี่ทุยเอ้ย
เป็นอะไร
พ่อจ้างข้าหน้าน่ะบ่อันนั้นหน้าพี่หมอบนะ
ไปเว้าของใครของเจ้าของเขาไม่เต็มที่มันบอก
ยามหน้ามาแล้วก็ป้าน ยามเกี่ยวข้าวมาแล้วก็ขุด
โอ้โหได้นั่นเลยพ่อพอดีอยู่บ้านพอดี
เมื่อเข้าไปก่อนไป
พูด
อืมพอแล้วได้แล้วจังนี้
พูด มาได้นะรถแม่มึงเนาะ กองซอย
อืมให้อีแม่กล้องไว้ยังดอก
กองซอย
โอ้โทว่าไปตาสิห่างสิมีถ้าผู้รับจ้างสิมีไผมานำยายแปรอยู่บ่ต้นละบาทว่าซั่น โพดดอก จ้างนี่แล้วมันสิตายเลือแต่แขว ไปอยู่บ่ยาย
มามาแล้วต้นระบาดพี่แปลว่าเนาะ
<laughs>
หลายอย่างแล้วเป็น
แบกเข่าแบกเข่าได้ไว้อยู่บ่
เขาจะพักผ่อนอยู่
ก็ทนอยู่ เมื่อยกับผักน้ำเมื่อยกับซึ่งน้ำอะไรซึ่งปะโตซึ่งไป มันมีไปคุ้มดอก เมื่อยแล้วก็ซึ่ง เออ ยายแล้วเติมพลังตลอดผู้คาบอยู่ป่ากินแล้วบ่เมื่อยดอก พวน ทวนออกมาแล้วพวก สิกินกาแฟอีกบ่
กาแฟได้กูน่ะ
เดี๋ยวเราสิขึ้นไปส่งให้บ่ยากจ้ะ กาแฟหางยังอยู่บ่น่าว่าแล้วก็เด้
เนี่ยออกไปได้ที่
ฮะ เช้าแล้ว เออ มันเป็นอะไรมันแบบแล้ว มันแบบแล้วบ่ เออ มาห้ามใส่ยาอีกแล้ว น่ะ อืมบอกได้ ไม่ซื้อห้ามแบบแล้วมันวะ อืม อืมไผ่หลายยายเงิงเกย มาบ่ทันเกี่ยวก็ได้คน สม ป้าเราสิบ่เว้าควงแท้เนาะ ก็ก็สิบ่ได้ให้กินข้าวนำแล้วเนาะแนวน่ะ
ก็หลดมาเลยเด้อมามจกมก มันบอกข้ามหนอไปแซงคุณ
อืม มาห้ามเจ้าเมื่อไหร่ที่ลูกคืออะไรถาม ฮะ
เก่งไหม
โตได้สนะ
โมหนาวพี่ละร้อย
ลูกหลานยายแปรเอาเสือละสามหมัดนั่นแหละบังคับนะบังคับตัวหน่อยกว่าอี
ได้ป่ะ
ฮะ พอจะขึ้นไปส่งกาแฟให้เขาเจ้าเขาเจ้าอยากกาแฟ
น้ำเย็นลงมาไว้เลยพี่
พอเสียกระติกนั่นแหละบ่มีก็สิไปซื้อ ทุกอย่างมันต้องใช้เงินจ้ะพี่น้อง พี่น้องหลุดปีนบาทนี่ คือในอยู่บ่เลย พอเอาหลายจนหลุดปีนพี่น้อง พี่กายนี่ก็ปีนพี่นี่ก็ปีน
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย ลงบนเลยลงบน
ลงพี่เลย
ลงบนเลยลงบน
ลงพี่เลย อ๋อมันลมมันลมวะไปน้ำลม
ไปเลยไปเลย ลงมานี่ก็ลมอีกนี่ขึ้นบ่ได้อีกนี่
ยาลงไปยาลง
ได้อยู่
บ่บ่บ่ได้มันลมนะนี่นะ
เหยียบเขาเหยียบเขา
หยุดหยุด
พ่อพ่อเพชร
โอ้ยนั่นเข้านั่น
มันเข้านาแล้ว
เต้นน้อยเลย เอา
โอ้หมุนบ่เลยบาทนี่
มันไม่เกี่ยวไป
ก็มัน
มาอยู่เลี้ยว
ป้ายังลีนออกบ่ฮะ
เออ
ร้อย
เซ็ตบาทนี่
เลี้ยวมานี่แพงแวงแพงแวงลงเอาอ่ะ
สื่อนี่มันสมัย ลิ้นเต็มหรอกลิ้นเต็มน้องตมเลย
เราก็ท่อมัน
เบิดลีนเบิดเลยบ่นี่
เออ ถ้าแต่หัวมันลงบ่ฮอดเจอมันเงียง
บริเบิดดอกมันก็ออก ส่วนหนึ่งเขาเข้าที่บ่เลยเนาะ
บ่เขาก็บ่ยังดอกบอกก็เราก็ได้อยู่ดอก มันเนาะเหตุฉุกเฉินเนาะ
เออ มันอุบัติเหตุ
มันอุบัติเหตุพะยังมันเกิดเฮ้ย
ถ้าที่จะให้ลดความ
ถึงมานี่เราอยู่ในกัน
เออ
เดี๋ยวไปท่าน
พะยังให้ปีนแม่นบ่
อืม
รถเฮามันก็เสียหายคือกันแม่นบ่
บ่ยังบ่ไปยังไป มาขอบใจขอบใจเอ้ยแล้วลงรถเอาไป
เขาเจ้าบ่ให้ดอกว่าพื้นรถก็ดิ อู้เผาแล้วก็
มันโหลดพลาดกันลง ลงพุ่นหลอกพุ่นรถนะ
คือว่าใส่ตีนยางนะก็เดี๋ยวสิถอยหลังลงเอาแต่ละเทื่อ
ถอยถอยหลังมาแล้ว
มันยังไป
ใจเจ้าให้เราไปขับอยู่นะเจ้านะมาขับผู้เส้นทางนะ
ครับไปแหงกระเต็กแล้ว
ให้เราไปล้อมนั่นล้อมล้อมอันน่ะผู้
กลับมาไปน้ำกันนี่ก็ได้นี่แหละนี่รถให้พ่อครับ
ล้อมใหญ่ผู้
อาลีนมาไปได้ไปอยู่ได้ไปดิ
ทุบไป
เราบ่ชำนาญเส้นทางเราบ่ฮู้ว่ามันคะน้าน้อยอยู่นี่นะ
บ่ไปบืนไป
โอ้
เจือก
บืนจนนะฮะมันมาแห้งโพด
มันลงนะหันขอบ่ได้ขอลืมบอกว่าบายลงนั่นเอง
เจ้าก็บ่บอกควรเคยชำนาญนะก็ดี
บอกเลยเนี่ยเนาะ
พ่อจะมาเบิ่งดูพ่อ
บ่
เดี๋ยวเอาลิ้นมาใส่
แล้วจังเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
พ่อ เจ้าเบิ่งดูลีนออกลายเถอะนะ
ว่าเอาลิ้นมาใส่
รีบบอกเลย
เออ
ลีนออก ลีนออกในกล่องมันซื่อๆ
มัน รถห้ามบ่ไปยังบ่ซั่นน่ะ
บ่เป็น รถบ่ได้ครับ
โอ้เดปีนนี่เนี่ย
บ่ได้ปีนเงียงเซ็งๆ
มันเงี้ยคือ
เงี่ยงแล้วมันไหลออกบ่
เงียงมันออกในหม้อกรองเด้
ออกแต่น้ำดอกน้ำ
เออออกแต่น้ำ
เฮาก็นึกว่าลีนทั้งเบิดอันนี้นะ
บ่
จะบอกประดำหน่อยเด้อเขานี่ มันบ่ได้เฮ็ดได้ซิเนาะ
เอามันกระเทินเลยเนาะ
หัวมันแล่นนั่นแหละในประตูลงคนน่ะ
ฮะ
เจ้าคนไปลงจังได
บ่ขึ้นแต่ให้
แล้วก็บ่จักให้เนาะ
หัวมาอย่างนี้ขึ้นคุณร้อยผู้ ขึ้นคุณร้อยผู้
ขั้นขึ้นเลยบ่
เออผู้ขั้นขึ้นคุณร้อยนะ
นี่แต่อีน้อยพี่น้องรถปีดรถปีดมาวะ โอ้เราก็จนเราก็จุดสั่นคือกันนั่นแหละเนาะ
บอก
รถก็บ่ได้ดีดบ่ได้หยังละแต่ว่า
บ่บ่
แน่
มันโง่ยลงซื่อๆไอ้นี่นะ
โอ้ใครอยู่ซะนะ
บ่ได้บ่ได้ดิบบ่ได้
ก็นึกว่าย่านน้ำมันดีด
บ่พ้นกองนะหวานเด้อ
ฮะ
พ้นจะหลุดเอาแหล่เอาหลุดแหล่เอา
ว่าได้ตีนเล็กก็แล่นเอาเลยแหล้ว
อ่า พ้นกองมันเหี่ยน่ะแยงเอาขึ้นได้แยงมาเขียว
คนบ่เจ็บก็บ่เป็นหยังดอกย่านน้ำมันดีดมันหยังเล่า
เอาปีก
มันสิไว้ใจได้อยู่ไสพี่น้องพ้นน่ะเบิ่งในนะมันคืบมาเลยนะ มันสิปานนี้มนุษย์อยู่บ่ ใครแต่ว่าคนบ่ได้เจ็บเนาะ เจ้าบ่ได้เจ็บในไสแล้วว่าพี่
อ๋อ
บ่ย่านน้ำมันดีดมันหยัง
อืม ยันกูเขาข้อมูลนะ
บ่มุนก็สร้างมันดอกมุนก็บอกเขาเจ้า แนวคนบ่เจ็บหั้นนะ มุนก็บอกเขาจะเอามันเหตุสุดวิสัยเนาะ ยาย หาทีมซ่องกระเพาะเจ้าแล่นเลย
เออ
เขาได้ยินว่ารถปีน กำลังสิส่งกระเพาะพี่น้องอู้ ใครแต่ว่าคนบ่เจ็บเนาะพี่น้องแบบว่าย่านมันดีย่านมันหยังหั้นนะพอแห้ง หาเขาเจ้ามามัดมาเกี่ยวซอยปัดมามัดเข่าซอยปัดสิมาดีด เจ็บดีดปวด เขากระมุนก็บอกเจ้าของเอากับบ่เป็นหยังดอก ใจจนหายบ่ได้ยินดอกอีน้อยห้องรถปีนรถปีนเขา บ่มันออกผสมน้ำ ก็บ่หายติไผสิอยากให้มันปีนเฮ้ยก็ บ่ได้ตั้งใจเฮ้ยก็มีแต่บอกเราเอาหั้นแหละ เห็นได้รถปีนไผสิตั้งใจเจ้าหั้นแหล้วบอกเรา บอกนำเรา เหตุเหตุสุดวิสัยผู้ใดสิอยากให้ปีนเนาะ ว่าว่าก็ดี หายก็ยอมมาแล้วเว้ย